สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ความโชคดีที่คุณจะได้รับ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ให้ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ ความโชคดีที่คุณจะได้รับ ความโชคดีที่คุณจะได้รับคืออะไรคะ ในหัวข้อความโชคดีที่คุณจะได้รับ พระนารายณ์ทรงสุบรรณ เหมือนไพ่สิริมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใบนี้ขึ้นขึ้นลงลง แต่ด้วยเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในหัวข้อความโชคดีที่คุณจะได้รับ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองช่วยเหลือ โดยเฉพาะคนดีมีศีลธรรม ถ้าคุณทำดีแล้วนะคะ จะได้รับสิ่งที่ดี ทำดีได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี ไพ่ใบนี้นะคะ ด้วยตัวคุณ ทำดีก็ได้ดี ถ้าทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี ขึ้นขึ้นลงลง ด้วยชัยชนะ อ่อนไหวกับชะตากรรม สำเร็จอันยิ่งใหญ่ แต่อยู่กับชะตากรรม ที่คุณจะได้รับนะคะ เพราะใบนี้สำเร็จอันยิ่งใหญ่ แต่ขึ้นขึ้นลงลงอ่อนไหวกับชะตากรรม อยู่ด้วยบุญกรรม การกระทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลช่วยเหลือ ผู้คนทำดีร้าย ชั่วดีแค่ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ผลตอบแทนด้วยความเป็นธรรม ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งผู้ใหญ่ ใบนี้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โดยเฉพาะคนดี อยู่ครึ่งครึ่ง ถ้าทำดีได้ดี ทำไม่ดีก็ได้รับผลที่ไม่ดี ในหัวข้อความโชคดีที่คุณจะได้รับ สำเร็จอันยิ่งใหญ่ อ่อนไหวชะตากรรมอยู่ที่ตัวคุณ ใบต่อมาค่ะ ใบนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความโชคดีที่คุณจะได้รับเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใบนี้ค่ะ พระนารายณ์บรรทมศิลป์ พระเหมือนสิ่งพญานาคเป็นรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกป้องดูแลรักษา ตัวคุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ให้พ้นจากปัญหาต่างๆนะคะ คอยดูแลรักษาปกป้อง ด้วย ด้วยคนดีมีศีลธรรมเหมือนด้วยความรับผิดชอบภาระหน้าที่ ความดี ในนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความโชคดีที่คุณจะได้รับ ใบนี้ความสุขความสำเร็จความร่มเย็น ความสบาย ใบต่อมาค่ะ พระแม่อุมา ใบนี้ก็พลังอำนาจ กล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง กล้าลุย โดดเด่นเป็นที่หนึ่งใน ในที่คุณอยู่นะคะ ไพ่ของสิริมงคลมีพลังอำนาจอยู่ในตัวคุณเอง เป็นที่เคารพยำเกรง ใบนี้สัจธรรมก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไพ่พระ สัจธรรม อนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่แน่นอนไม่คงที่ เป็นเหมือนธรรมะสัจธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนไพ่ของ ความสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมด้วยการกระทำนะคะ คล้ายๆใบนี้ใบแรก สำเร็จอันยิ่งใหญ่อ่อนไหวชะตากรรม ใบนี้ก็อยู่กับชะตากรรม สัจธรรม ความพอดี ความไม่เที่ยง วัฏฏะสงสาร หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง เทพพระอังคาร ความโชคดีที่คุณจะได้รับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว แล้วตัวคุณ คุณต้องการ แต่ด้วย ด้วยความอดทนต่อสู้กล้าแกร่งอดทนนะคะ ใบนี้มานะพยายาม พระเทพ เทพพระอังคารเนี่ยค่ะ กล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวต่อสู้ ด้วย ด้วยความไม่ประมาทกับทุกๆอย่าง ด้วยความรู้ของคุณพระกล้าเผชิญ แล้วคุณก็จะบรรลุเป้าหมายความสำเร็จ ใน แล้วคุณจะได้รับนะคะ ด้วย ด้วย ด้วยความดีความอดทนของคุณด้วย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครอง ด้วยความกล้าแกร่ง พัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลา การไม่ยอมแพ้ ใบต่อมาค่ะ ต้องอาศัยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงให้มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ ด้วยความมั่นใจนะคะ ทำอะไรมั่นใจที่ดีแล้ว สำเร็จ อันยิ่งใหญ่ ชัยชนะสำเร็จเนี่ยค่ะ แต่อ่อนไหวชะตากรรม แต่ก็อยู่ด้วยตัวคุณเอง ทำด้วยอะไรด้วยความมั่นใจที่ดีแล้ว เหมือนไพ่สัจธรรม สิ่งที่ดี พระนางเบญจกัลยาณี ใบนี้ก็เกี่ยวกับธรรมะ เพราะพระนางเบญจกัลยาณีนะคะ ความงามเชื่อมั่นในหลักศีลธรรมอันดีตามหลักพระพุทธศาสนา ผู้ให้ผู้เสียสละความน่ารักไม่หวังผลตอบแทน ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมให้อภัยใจบุญสุนทานนะคะ อยู่แบบพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่คุณมี คุณได้คุณเป็น แล้วคุณก็พบกับความสุขสุขสบาย อุดมสมบูรณ์ สะดวกสบายนะคะ ความโชคดีที่คุณจะได้รับ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ ใบต่อมาค่ะ ใบนี้ก็เทพระเทวฤาษีก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา ตัวคุณเอง มากด้วยความรู้ความสามารถสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คนผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ความสำเร็จ ทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะทำเรื่องการงานการเงิน สำเร็จ ใบต่อมา ความยุติธรรม เทพบุตรยุติธรรม ใบนี้ความยุติธรรม ตัวคุณมีความยุติธรรมนะคะ คิดตัดสินใจต่างๆ ด้วยความรอบคอบเที่ยงตรงเป็นธรรมที่คุณจะคิดจะทำอะไร ต้องมีสติรอบคอบพิจารณา ใช้เหตุและผลนะคะ ด้วยเหตุและผลที่ตัวคุณเอง แล้วเหมือนตัวคุณก็จะได้รับความยุติธรรม แล้วคุณมีความยุติธรรม ใบสรุปค่ะ ความโชคดีที่คุณจะได้รับ พระขันธกุมาร พระขันธกุมารนะคะ เกี่ยวกับความมากด้วยความรู้ความสามารถ สามารถอดทนกับสิ่งต่างๆได้ สิ่ง ความโชคดีที่คุณจะได้รับ ความสำเร็จ ความสุข ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์หลังจากคุณต่อสู้ฝ่าฟันเหน็ดเหนื่อย ใช้เวลาแล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่มีค่าคุ้มค่าในการเหน็ดเหนื่อย ความมานะพยายามของคุณนะคะ ความสุข <coughs> ขออภัยค่ะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ สุขสบาย สะดวกสบายนะคะ ที่คุณจะได้รับความต่อสู้เหน็ดเหนื่อยมาแล้ว ใบนี้ก็ต่อสู้เหน็ดเหนื่อย อดทนกล้าแกร่ง แล้วคุณจะได้รับ เพราะใบแรกมานี่ค่ะ อยู่ที่ตัวคุณเอง ความสำเร็จ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ แต่อ่อนไหวกับชะตากรรม แต่ตัวคุณก็ทำดีนะคะ และตัวคุณใจบุญสุนทาน เชื่อมั่นในหลักศีลธรรม ใบนี้ก็ศึกษาเรียนรู้ในการศึกษาค้นคว้าการเดินทางไกล ในการเรียนการศึกษาความสำเร็จนะคะ ความยุติธรรม ความพอเพียง ความไม่เที่ยง อยู่แบบพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่เป็น แล้วก็อดทน ความมุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้า ทำอะไรด้วยความมั่นใจ ด้วยความรอบคอบ มีสติพินิจพิจารณา ถึงคุณจะมีอุปสรรคนะคะ คุณก็ก้าวผ่านอุปสรรคได้ ด้วยความอดทน วิริยะอุตสาหะนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันในการงาน การใช้ชีวิต ด้วยความมานะพยายามนะคะ ทั้งการงาน การเงิน ความรัก การใช้ชีวิต มากด้วยประสบการณ์ ถึงเป็นเด็กหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ พระขันธกุมาร มานะพยายามด้วยความรู้ความสามารถของคุณนะคะ เอามาใช้แก้ไขปัญหาและความสำเร็จรออยู่นะคะ ใบนี้ก็ความสุขสุขสบายอุดมสมบูรณ์ด้วยตัวคุณ ใบแรกมานี่ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองช่วยเหลือ ให้ผลให้คุณ ให้ความเป็นธรรมนะคะ แล้วคุณจะได้รับความโชคดีที่คุณจะได้รับด้วยตัวคุณกระทำด้วยตัวคุณเองนะคะ ความยุติธรรมด้วยคุณทำดี ก็ได้ดี ทำไม่ดีก็จะได้ไม่ดี แต่ดูไปไปในทางที่ดีนะคะ ใบนี้ก็พระนางเบญจกัลยาณี เชื่อมั่นในหลักศีลธรรมอันดีอยู่แล้วค่ะ นะคะ ความสุขสุขสบายอุดมสมบูรณ์สะดวกสบาย คุณจะได้รับ ความยุติธรรม ความสำเร็จความสุขนะคะ เหน็ดเหนื่อยที่คุณต้องการไว้ที่คุณเหน็ดเหนื่อยต่อสู้แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ใบนี้คุณต้องการคุณที่มุ่งมั่นปรารถนาไว้อดทนต่อสู้ด้วยความไม่ประมาท อดทนแล้วคุณก็สำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วแต่บางคนบางท่านนะคะ ที่ต้องการ ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ ใบนี้ก็ทุกๆด้านด้วยความมานะพยายามแล้วก็สำเร็จ สำเร็จรออยู่ ความยุติธรรม คุณจะได้รับแล้วแต่ละคนละท่านที่ต้องการนะคะ แต่ด้วยความดีเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลให้ผลตอบแทนด้วยความเป็นธรรมนะคะ เมื่อคุณทำดีแล้ว แล้วก็ใบนี้นะคะ ยุติธรรม ความยุติธรรม เมื่อถ้าคุณมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับกฎหมาย ฟ้องร้อง เนี่ยคุณก็จะได้รับความยุติธรรม ถ้าคุณทำดีแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องใดๆ ความยุติธรรม ในการกระทำของคุณเอง กับชะตากรรมที่คุณกระทำนะคะ ความสำเร็จ อุดมสมบูรณ์ สุขสบาย ด้วยแต่ละคนละท่านที่กระทำ ทำดีได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีนะคะ ใบแรกบอก ไพ่มีสัจธรรมด้วย ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ แม่หมอขออภัยนะคะ กับเสียงแม่หมอ